ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร วี ไอ ไม่ถือเงินสด ข่าวเกี่ยวกับการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ในช่วงอย่างน้อย สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าไม่ใช่เป็นการซื้อหุ้นลงทุน แต่เป็นการขายหุ้นที่ถือมายาวนานหลายตัว ในจำนวนที่ค่อนข้างมากอย่างมีนัยสำคัญล่าสุดก็คือขายหุ้นแบงก์อเมริกาบางส่วน ได้เงินมาประมาณ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท ในส่วนของการซื้อหุ้นลงทุนเองนั้นดูเหมือนว่าจะน้อยกว่าและตัวเล็กว่า และก็เริ่มไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่หุ้นมีราคาถูกมากมานาน ผลก็คือเงินสดของเบิร์กชัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่าสุดนั้นสูงถึงประมาณ สองร้อยแปดสิบ พันล้านเหรียญหรือ เก้าจุดสี่ ล้านล้านบาทแล้ว ซึ่งนับว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบัฟเฟตต์นั่นก็น่าจะมาจากมุมมองของบัฟเฟตต์ต่อตลาดหุ้นของอเมริกาว่าตลาดหุ้นกำลังเติบโตร้อนแรงเกินไปตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เขาหาหุ้นที่จะลงทุนยาก เพราะหุ้นเหล่านั้นแพงเกินไปนอกจากนั้นหุ้นที่ถืออยู่ก็แพงเกินไปซึ่งก็ทำให้เขาต้องขายบางตัวออกไปและเก็บเป็นเงินสดที่เขาต้องเอาไปลงทุนซื้อพันธบัตรหรือเงินลงทุนระยะสั้นที่ให้ดอกเบี้ยหรือกำไรต่ำกว่าผลตอบแทนจากตลาดหุ้นมากเป็นเวลาหลายปี พูดได้เลยว่าบัฟเฟตต์ตกรถครั้งใหญ่ที่ไม่ได้ซื้อหุ้นที่วิ่งแรงต่อเนื่องมาหลายปีในตลาดหุ้นสหรัฐ ผมเองไม่รู้ว่าบัฟเฟตต์คิดอย่างไรบางทีเขาอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้ เพราะคนอย่างบัฟเฟตต์นั้นคิดลึกและรอบคอบเสมอไม่ตามใคร และแน่นอนไม่ตามตลาดและไม่แคร์ว่าใครจะบอกว่าเขาพลาดไปแล้ว และตกรถเพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจหุ้นในโลกยุคใหม่ ที่เป็นหุ้นดิจิทัลและ เอ ไอ ที่กำลังโตขึ้นกับโลก แน่นอนว่าผมไม่คิดอย่างนั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมาน่าจะหลายรอบในชีวิตการลงทุนของเขาตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่เขาได้ผลตอบแทนการลงทุนสุดยอดปีหนึ่งเพราะหุ้นขึ้นไปมากนั้น เขากลับตัดสินใจขายหุ้นทิ้งหมดปิดกองทุนที่เป็นห้างหุ้นส่วนและคืนเงินให้ผู้ลงทุนหมดเพราะเขาดูแล้วหุ้นมันแพงเกินไปมากไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นอะไรที่จะไม่เสี่ยงซึ่งในครั้งนั้น เขาคาดถูกเพราะหลังจากปิดกองทุนสักพักหนึ่งตลาดหุ้นที่ร้อนแรงมากก็ถล่มทลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และเขาก็กลับมาลงทุนอีกครั้งภายใต้บริษัทหนึ่งที่เขาไม่ได้ขายไปที่ชื่อว่าเบิร์กชัยแฮทธาเวย์และกลายเป็นตำนานการลงทุนของบัฟเฟตต์มาจนถึงทุกวันนี้ ในครั้งนี้ที่พอร์ตของบัฟเฟตต์ใหญ่กับตลาดหุ้นและเบิร์กชัยเป็นบริษัทมหาชนสิ่งที่เขาทำได้ก็คงเป็นแค่ว่าเขาขายหุ้นและถือเงินสดจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะรอว่าวิกฤตอาจจะมาเมื่อไหร่หลังจากที่ตลาดหุ้นร้อนแรงมานานและในวันนั้นเขาก็งอจะใช้เงินสดที่ไม่มีใครจะมีเท่าเข้าไปกว่าซื้อหุ้นที่ตกลงมามากจนมีราคาถูกที่เขาสบายใจที่จะซื้อที่ผ่านมา สองถึงสาม ปีนั้นหุ้นไม่ตกเลยและมีแต่จะขึ้นเขาตกรถแต่เขาก็ยังรอต่อไปและก็ยังเพิ่มเติมเงินสดขึ้นไปอีก ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าเขายังยึดมั่นกับความคิดที่ไม่เคยเปลี่ยนว่าถ้าหุ้นแพงต้องไม่ซื้อ และถ้าแพงเกินพื้นฐานไปมากในระยะยาวก็ต้องขายเราคงต้องจับตาดูว่าบัฟเฟตต์จะคิดถูกอีกไหม ประวัติศาสตร์บอกเราว่าบัฟเฟตต์ค่อนข้างจะถูกต้องในการคาดการณ์หลายครั้งเมื่อเกิดวิกฤต เบิร์กชัยมีเงินสดเหลือที่จะเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่มีปัญหา และราคาหุ้นตกลงมาแรงมาก และทำให้เขาสามารถเข้าไปลงทุนและสร้างผลตอบแทนได้อย่างงดงาม คุ้มค่ากับการถือเงินสดที่ได้ผลตอบแทนต่ำเป็นเวลาอาจจะหลายปี กลับมาที่ตลาดหุ้นไทย ผมพบว่าแนวความคิดเรื่องของการลงทุนในสไตล์ของบัฟเฟตต์ดังกล่าวนั้น แทบจะไม่มีเลยอย่างน้อยก็ในช่วงตั้งแต่กำเนิดขบวนการ วี ไอ ไม่ถือเงินสดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงช่วงเร็วๆนี้ จากการคลุกคลีอยู่ในแวดวงของนักลงทุนที่เรียกตัวว่าเป็น วี ไอ ไม่ถือเงินสด ในตลาดหุ้นไทยเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี ผมพบว่าเหล่า วี ไอ ไม่ถือเงินสด ซึ่งรวมถึงผมในช่วงเวลาหนึ่งนั้นมักจะไม่ถือเงินสดจำนวนมาก และหรือเป็นเวลานาน เหตุผลนั้นผมคิดว่ามีหลายประการ ทั้งหมดมาจากการที่ วี ไอ ไม่ถือเงินสดประสบความสำเร็จสูงมาก ผลตอบแทนจากการลงทุนดีแบบแทบจะเรียกว่ามหัศจรรย์อานิสงส์จากการที่ตลาดหุ้นและหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้น วี ไอ ไม่ถือเงินสด ให้ผลตอบแทนที่ดีเหนือจริงทำให้คนที่เป็น วี ไอ ไม่ถือเงินสดมักจะไม่ต้องการถือเงินสดเลยจำนวนมากกู้เงินเพิ่มขึ้นอีกมาก เพราะคิดว่าการถือหุ้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินสดเสมอ และไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อะไรเลย ประเด็นแรกก็คือ วี ไอ ไม่ถือเงินสดสามารถหาหุ้นลงทุนในตลาดได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดบูมผมเองจำได้ว่าในช่วงแรกๆของการเป็น วี ไอ ไม่ถือเงินสดตลาดหุ้นเต็มไปด้วยหุ้นที่โตเร็วตัวเล็กๆ และก็มี วี ไอ ไม่ถือเงินสดจำนวนมากเข้าไปรุมซื้อทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแรง วี ไอ ไม่ถือเงินสดบางคนก็อาจจะขายหุ้นออกไปทำกำไรอย่างรวดเร็ว และแทบจะทันทีเมื่อได้รับเงินสดมาก็จะรีบเข้าไปซื้อหุ้นตัวใหม่ ที่สักพักก็จะมีการเชียร์ให้ วี ไอ ไม่ถือเงินสด และนักลงทุนรายย่อยอื่น เข้าไปซื้อทำให้ราคาวิ่งขึ้นไปและก็จะถู ก็ขายทำกำไรได้อีก ซึ่งการหมุนหุ้นแบบนี้มักจะทำกำไรได้สูงกว่าการซื้อหุ้นแล้วเก็บยาวไม่ขายแบบบัฟเฟตต์ ประการที่สอง วี ไอ ไม่ถือเงินสดมักมองว่าเงินสดก็เป็นการลงทุนในตราสารอีกอย่างหนึ่ง ที่ให้ผลตอบแทนอาจจะแค่ปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นเท่ากับการลงทุนในทรัพย์สินที่มีค่า พี อี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า โดยที่เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่โต ดังนั้นเงินสดถือว่าเป็นการลงทุนที่แย่มากในแนวของ วี ไอ ไม่ถือเงินสดที่ชอบหุ้นที่โตเร็ว และค่า พี อี ต่ำ หรือเป็นหุ้นถูก ประการที่สามแม้แต่ช่วงที่ตลาดหุ้นอาจจะไม่ดีนัก และมองไปข้างหน้าก็อาจจะไม่สดใส แต่ วี ไอ ไม่ถือเงินสดมักจะไม่ค่อยสนใจพวกเขาคิดว่าหุ้นที่ตนเองวิเคราะห์และเลือกแล้วนั้น ดีกว่าตลาดมาก ยังไงก็ทำได้เหนือกว่าตลาดหลายคนตั้งเป้าหมายว่าจะ outperform หรือทำผลงานได้ดีกว่าตลาดปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถึงตลาดจะตกลงมา เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เขาก็คิดว่าเขาอาจจะทำได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งก็ยังดีกว่าถือเงินสด ที่ให้ผลตอบแทนไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีดังนั้นจะถือเงินสดทำไม ประการสุดท้าย วี ไอ ไม่ถือเงินสด โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนั้นมักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก และพวกเขาต่างก็ตั้งเป้าที่จะมีอิสรภาพทางการเงินภายในเวลาไปกี่ปี หลายคนหวังที่จะรวยเป็นเศรษฐีจากการลงทุน แต่ด้วยการที่ยังมีอายุน้อยและไม่ได้มีเงินต้นในการลงทุนมากนัก พวกเขาจึงต้องเร่งโดยการถือหุ้นให้มากที่สุด บ่อยครั้งมากก็ใช้การกู้หรือมาจิ้น หรือเครื่องมือเพื่อเพิ่มจำนวนหุ้นให้มากขึ้น ความคิดที่จะถือเงินสดนั้นจึงไม่มี และไม่ต้องไปคิดว่าถ้าถือเงินสดแล้ว เวลาเกิดวิกฤต หรือเจอหุ้นดีจะได้มีเงินซื้อนั้น มันไม่มีความหมายเลย เพราะพวกเขามักจะไม่ค่อยคิดถึงวันที่เลวร้ายแบบนั้น เวลาลงทุนพวกเขามักจะมี conviction หรือความเชื่อที่เต็มเปี่ยมว่าดีแน่ all in หรือซื้อเต็มที่ไปเลยเงินทุกบาทใส่ลงไปในหุ้น โดยส่วนตัวผมเองนั้นช่วงแรกๆในชีวิตการเป็น วี ไอ ไม่ถือเงินสด ผมก็ลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหุ้นหลายๆตัว มีเงินสดบ่อยครั้งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งเอาไว้ใช้จ่ายประจำวันทุกครั้งที่ขายหุ้น หรือได้ปันผลภายในเวลาไม่กี่วัน ก็จะต้องไปซื้อหุ้นตัวใหม่ได้เสมอ เพราะมีหุ้นถูกคุณภาพดีอยู่เต็มตลาด อย่างไรก็ตามสภาวะทางเศรษฐกิจของไทยเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเจริญเติบโตสูงมาก กลายเป็นเติบโตต่ำและต่อเนื่องอานิสงส์สำคัญจากประชากรที่แก่ตัวลง และระบบการปกครองที่ถดถอยลงในช่วงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ไม่สามารถฟื้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้ ผลก็คือตลาดหุ้นและบริษัทจดทะเบียน โดยรวมแน่นิ่งมา สิบ ปี เป็น Lost Decade การลงทุนในหุ้นให้ผลตอบแทนลดลงมาก ความสามารถที่จะเลือกหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดเองก็ลดลง เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งก็เพราะหุ้นดีแบบ วี ไอ ก็มักมีราคาแพงหรือเต็มมูลค่า ดังนั้นผมก็เริ่มมีเงินสดพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ และก็ต้องย้ายตลาดเอาเงินสด ไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามบางส่วน แต่ก็ยังเหลือเงินสดอยู่ดีในอัตราประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ และก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆก็คงต้องทำคล้ายๆบัฟเฟตที่อาจจะต้องนอนรอบอนอกองเงินสดจนกว่าโอกาสในการลงทุนจะเปิดคือมีหุ้นดีราคาถูกทั้งตลาดหุ้นในและต่างประเทศ สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจและกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการลงทุนครับ